จังหวัดนนทบุรีเปิดโครงการชุมชนยั่งยืนและลงนามบันทึกข้อตกลง เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรครับ พันตำรวจเอกถาวร ดุลยวิทย์ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี เปิดโครงการและร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงโครงการชุมชนยั่งยืน ตามโครงการชุมชนยั่งยืนเพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจรตามยุทธศาสตร์ชาติ ชุมชนมัสยิดท่าอิฐ โดยมีผู้เกี่ยวข้องร่วมกิจกรรมนะครับ ที่ห้องประชุมชั้น 2 โรงเรียนดารุลอามาน ชุมชนมัสยิดท่าอิฐ หมู่ที่ 10 ตำบลท่าอิฐ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีกล่าวว่า เพื่อให้การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่หมู่บ้านยั่งยืน เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ จึงได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานโครงการดำเนินงานชุมชนยั่งยืน เพื่อแก้ไขปัญหายาเสพติดแบบครบวงจร ตามยุทธศาสตร์ชาติชุมชนยั่งยืน และบันทึกข้อตกลง MOU เพื่อแสวงหาความร่วมมือรวมทั้งสำรวจ และรวบรวมข้อมูลผู้เสพผู้ติดยาเสพติดทุกรายในพื้นที่ พร้อมจัดชุดปฏิบัติการประจำตำบล ขับเคลื่อนกระบวนการประชาคมนะครับ สร้างความเข้มแข็งของหมู่บ้าน โดยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ประชาสัมพันธ์และสร้างการรับรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนในหมู่บ้าน ได้รับทราบถึงแนวทางการดำเนินงานชุมชนอย่างยั่งยืนต่อเนื่องต่อไปนะครับ